อ๋อครับผม สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล สิพาพี่น้องนะครับผมมาสำรวจราคางัวครับ สำรวจราคางัวประจำวันที่สามสิบกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์เองก็อยู่ที่ตลาดนัดหนองแกหรือตลาดนัดชมภูบุตรนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับผม รับคลิปนี้นะครับสิพาสำรวจแม่ลูกแม่เดี่ยวแม่สาวรวมไปถึงผู้พ่อพันธุ์นะครับผม ราคาที่ขึ้นที่สูงส่ำใดก็ ขอฝากติดตามรับชมรับฟังราคาไปน้ำกันนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์แล้วกันครับพี่น้องครับและเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมต่อไปไปมึงราคากันเลยครับ ตัวนี้แม่นปะครับ สวัสดีครับแม่ลูกปะครับ แม่ลูกหรือแม่เดียว
แม่ขายแล้วครับตัวนี้
โอ้ขายเราไปต่อใส่ละครับบัดนี้ไปอยู่ใส่ต่อละครับ
ไปเฮ็ดของครับ
โอ้ครับผม ตัวใดครับนี่บอก ตัวนี้เปิดไว้หลายเป็นไหนครับ
เปิดได้สี่หมื่นหกครับ
เปิดไว้สี่หมื่นหกพันบาทนะครับผมงัวยูมเพื่อใดครับ
อยู่กุสุมครับ
ขุดซุ้มฝากเบอร์ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
เก้าหนึ่งสองสาม
เก้าหนึ่งสองสามนะครับผมลูกของตัวใดครับตัวนี้ ลูกพริกแดงนะครับเนาะ ลูกพริกแดงนะครับผม ตัวนี้ละครับ ตัวนี้แมนบ่ครับ
พูดเจ้าของคนครับ
นี่แหละครับนี่แม่นบ่ แม่ลูกบ่ครับ แม่ลูกบ่ แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกห้องไว้หลายไปไหนครับ
เปิดไว้สิบสามหาครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
งัวอยู่อำเภอใดครับผม
โยกผลท้องครับ
อยู่โพนทองเนาะครับเนาะ ลูกเป็นลูกของตัวใดครับ
ลูกของกันศูนย์สาม
ลูกตุ่มตามเนาะครับเนาะจากเดือนแล้วครับ
ลูกมันสิบ่ได้สามเดือนนี่ครับ
สามเดือนเศษเนาะครับเนาะ
สามสี่เดือนนี่ละมีใบอยู่มีมีใบมีรถ
คมแม่ลูกเปิดไว้หลายไปไหนก็ครับ
สิบสามหาครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
แม่แม่ก็ท้องแล้ว แม่ก็ท้องแล้วครับ แม่ก็ท้องแล้ว
แม่กับทองไว้เรียบร้อยนะครับแม่สมใส่ยังไปครับ
นี่ครับ
แม่ก็สมแล้วนะครับอันนี้ลูก ใบเกิดของตัวนั้น
โอ้นี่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 
อันนี้ใบสมนะครับผม
ใบสม ก็ตรวจท้องผ่านแล้วครับ
ใบสมนี่นะครับผม นะครับ วันที่ผสมนะครับผม
ครับเบิ่งเบิ่งเอาครับผม
วันที่ผสมวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมหกห้านะครับกำหนดคลอด สองมีนาปีหกหกนะครับผม พี่น้องสนใจสนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ครับ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว เบอร์โทรติดต่อ
ครับผม
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
แปดเก้าสามสาม
แปดเก้าสามสาม
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ห้อยกลมวัวงาม
พอกลม
คมคมครับ
พอคมงัวงามเนาะครับเนาะ
ครับผมโคนทอง
นะครับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ นะครับหรือไปมึงอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ได้ตัวจริง
ครับครับตัวเก่งเสียงเก่งลูกแรกครับ
นะครับผม ตัวนี้แหละครับ สูงสูงนี่แหละครับผมแม่ลูกปะครับ
ค่ะแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกตัวแม่ครับ ลูกตัวแม่ไอ้ ลูกของตัวใดนั่นครับ
อืมบ่ฮู้เด้อค่ะแบบว่าเพิ่นเฮ็ดใบเสียไหมค่ะ
เฮ็ดใบเสียเนาะครับเฮ็ดเขาแล้วนะครับผม ผมแม่ลูกเปิดไว้หลายไปไหนครับ
สิบสามค่ะ
เปิดไว้แสนสามหมื่นนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองสี่ห้า
หนึ่งสองสี่ห้า
แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สามนะครับนี่แหละครับลูก นี่ครับลูกครับ ลูกเห็ดเขาเรามีตำหนิเขาจังน้อยนะครับผม เขาเห็ดเราไปอยู่ครับเขางอกขึ้นมาให้เก่านะครับ กกหางง่ายครับผมหัวหางยาวงามดีนะครับ นี่แหละครับผมแม่ม่านบอกครับ
มาเจ็ดเดือนครับ
ม่านเจ็ดเดือนม่านสมใส่ยังไปครับ
หกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดนะครับผม เปิดไว้ไลฟ์ไปไหนครับแม่นี่
ได้เจ็ดที่หาต่อรองได้ครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้เนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกเจ็ด
หกหกเจ็ด
เก้าเจ็ดสองศูนย์
เก้าเจ็ดสองศูนย์นะครับผมงัวยูมเพื่อใดครับ
อำเภอเมืองสารคามครับ
โทษครับ ยืนจับอยู่นี่แหละครับ ยืนจับอยู่นี่แหละครับผม
เอา
แม่ลูกปะครับ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกตัวแม่ครับ ลูกตัวผู้ลูกจักเดือนแล้วครับนั่น
ลูกสี่เดือนครับผม
ลูกสี่เดือนแล้วเนาะครับเนาะ
สี่เดือนกว่าแล้ว
ลูกสี่เดือนกว่าแล้วแม่ลูกเปิดไว้แล้วไปไหนครับ
ไอ้แปดสิบห้า
แปดหมื่นห้าพันบาทฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามห้าแปด สองเก้าเก้าเจ็ด
บอกเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามห้าแปด
สามห้าแปด
สองเก้าเก้าเจ็ด
สองเก้าเก้าเจ็ด
ครับผม
นะครับผมนี่แหละครับลูกครับ
แม่กับผสมไปแล้วครับ
แม่สมแสงไปครับ
ครับผมเอหกแปดครับผม
เคหกแปดนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ นี่แหละครับผม
ครับผม
เปิดไว้เปิดเวลาไปไหนครับผม
สี่สิบห้าครับผม
เปิดไว้สี่สิบห้าฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองสี่หนึ่งศูนย์
สองสี่หนึ่งศูนย์ลูกของตัวไหนครับ
ลูกเอซีไว้หนึ่งสองสองครับ
ลูก ซี วาย หนึ่งสองสอง
ใบหลอดครบครับ
นะครับผม
ใบหลอดครบ
สวัสดีครับผม
ครับ
งัวแม่ลูกวะครับ
งัวแม่ลูก
แม่ลูกงัวไทยบ้านเฮาเนาะ
แม่นลูกตัวแรก
ลูกตัวผู้ <coughs> ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวผู้
ลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ ลูกตัวผู้นะครับ งัวแม่น้อยนี่ให้ลูกดีเนาะ
แม่นให้ลูกดีสีแดงดี
ให้ลูกดีน้ำนมดี
ตัวสดดี
น้ำนมดีน้ำนมแม่ดีเลี้ยงลูกดีเลี้ยงลูกเก่งเนาะครับเนาะผมแม่ลูกเปิดไว้หลายปานไหนครับ
แม่น โอ้แม่ลูกเปิดไว้ที่สองต่อได้
เปิดไว้สี่หมื่นสองพันบาทนะครับผม ต่อรองเลยเนาะครับเนาะ นี่นะครับลูกโตผู้นะครับผมลูกโตผู้ งัวอยู่อำเภอไหนครับ
งัวอยู่จังหาร
งัวอยู่จังหารเนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์ เก้า สี่
สามเจ็ดหก
สาม เจ็ด หก
ศูนย์เก้าสองห้า
ศูนย์ เก้า สอง ห้า
ครับ
นะครับผม ซื้อห้อยหยังก็ครับ
ซื้อห้อยอาร์ต
ซื้อห้อยอาร์ตเนาะครับเนาะ มาต่อกันเลยครับผมงามๆเลยเนาะครับเนาะ สูงหลายไปไหนครับผม ร้อยสี่สิบห้าเนาะครับเนาะลูกของตัวใดครับ ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นาะครับเนาะ เปิดไว้หลายไปไหนครับตัวนี้ เปิดไว้เก้าหมื่นบาทฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า แปด แปด หก หนึ่ง ห้า นะครับผม ผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ แดงๆครับสำหรับเป็นแม่บล็อกนะครับผม ตัวนี้แหละครับ คุณพ่อเปิดไว้หลายไปไหนครับคุณพ่อครับ
สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ด
งานครับ
นะครับผมผมฟังราคาบ่ผิดแท้ๆแหละครับมื้อนี้ราคางัวที่ เอ่อเป็นที่ราคาเกษตรกรเขาถึงได้เลยนะครับผม
ท้อง ท้องจะเข้าสามเดือน
ทองใช้ยังไงครับ
มาถ้าดอก
มาทดอเนาะครับเนาะ ทองมาทดอไว้นะครับผม ทองมาทดอไว้เรียบร้อยครับใบหลอดครบ
นะครับ ห้องไว้สิบเจ็ดนี่แหละ ท้องบ่ ท้องครับท้องจะเข้าสามเดือน
นี่ครับ
ตรวจแล้ว
งัวอยู่อำเภอใดก่อนครับ
คนท้องครับ
อยู่โพนทองฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ แปด เจ็ด
ศูนย์หนึ่งหกหก
ศูนย์ หนึ่ง หก หก
สามสี่หก
สาม สี่ หก นะครับผม นี่แหละครับผม แม่ลูกเปิดเวลาเป็นไหนครับ หกหมื่นสอง งวยุมเพื่อใดครับ อำเภอเมืองยโสฝากเบอร์โทรติดต่อครับผม ศูนย์หกสอง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สามเจ็ดสามนะครับเป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะ แม่ลูกนะครับตัวต่อมานี่แหละครับ ตัวต่อมานี่แหละครับพี่
เปิดไว้สี่สิบเก้าค่ะ
เปิดไว้สี่สิบเก้านะครับเนาะฟังราคาบ่ผิดแท้ๆแหละครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ไอ้ราคางัวลงหลายนะครับผม
สี่เก้าต่อได้คุยกันได้
เปิดไว้สี่เก้านะครับ
แข้งขากับประกันกัน
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
หนึ่งเก้าสี่สี่
หนึ่งเก้าสี่สี่นะครับผมงัวอยู่อำเภอใดก่อนครับ
ยะโสค่ะ
งัวอยู่ยโสนะครับเนาะ ตัวนี้ผมถามไปถามแล้ว แม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกครับ
ผมแม่ลูกลูกแม่หัวโลนธรรมชาติลูกหัวโลนธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ลูกของตัวใดครับผม
ลูก พุตัน
ลูกฮุตตันเก้าเก้าเก้าบ่
ครับ
โคมแม่ลูกเปิดไว้หลายไปไหนครับ
แสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ
เปิดไว้แสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
แม่ท้องหาเดือนครับ
แม่ท้องหาเดือนแล้วสมใส่ยังไปครับผม
สติงเล่ครับ
ใส่สติงเล่ไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม ลูกได้สิบเดือนครับ
ใส่สติงเล่ไว้ลูกได้สิบเดือนแล้ว
เกือบซ้ำแม่แล้ว
ใบหลอดครบนะครับผม
นี่ใบเกิดลูก
วัน ที่วันที่ผสมวันที่สิบกุมภาพันธ์หกห้านะครับผม กำหนดคลอดกับยี่สิบสองพฤศจิกา อันนี้ใบเกิดลูกนะครับเนาะใบเกิดลูกลูกฮุตตัน
ใบเกิดลูก เกิดวันที่หกตุลา
ลูกฮุตตันนะครับผม อ่ะงัวเฮายูมเพื่อได้ก่อนครับ
ว่าปีปทุมครับ
ว่าปีปทุมฝากเบอร์โทรติดต่อครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกหกแปด
หกหกแปด
ห้าเจ็ดห้าหกครับ
ห้าเจ็ดห้าหก
ครับผม
นะครับผม
งัวอยู่ว่าปีครับ
งัวอยู่ว่าปีเนาะครับ อ่าสามารถ อ่าสามารถคำว่ามึงตัวจริงได้เนาะครับเนาะ
ครับผมมึงตัวจริงได้หนาคอกได้ครับ
นะครับผม เดี๋ยวไปใส่ละครับอันนี้ครับคุณพ่อครับ เดี๋ยวไปใส่ครับอันนี้
สูงไม่ขาย
เอาไป ขายจังไดล่ะครับตัวละตัวละเท่าไหร่ล่ะ
ตัวนี้หาสิบสาม
ตัวนี้หาหมื่นสามตัวนั่นล่ะครับ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดงัวอยู่อำเภอใดครับ
พนมไพรครับ
อยู่พนมไพรเนาะครับเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับคุณพ่อครับ
ศูนย์แปดหก
<coughs> ศูนย์แปดหก
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สามศูนย์
สามศูนย์
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่งนะครับอุ้ยอ้วนดีเนาะครับเนาะ
อีกอีกสี่เดือนนี่ท่วมคน
อ้วน อ้วนดีอ้วนดี นะครับ งามเลยครับ เป็นตะจับเป็นตะจับไปเลี้ยงเลยครับ คนละ ถ่ายยังไงเลยปึกเลยครับ
ได้หมดครับแข้งขาใหญ่
นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่องเพิ่มศักดิ์เองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันไหมครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ